สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจะมานำเสนอโครงการ การปรับปรุงโรงจอดรถที่ตึกทีปวิชญ์ค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ส่วนสาเหตุในการปรับปรุงนะครับหนึ่งคือในบางจุดเนี่ยมีน้ำขัง สองนะครับ ถ้าเราได้เห็นใน เวลาเช้าหรือว่าในเวลาที่ตอนบ่ายที่นักศึกษาเนี่ยมีมามาจอดรถนะครับ รถเนี่ยจะแออัดเป็นอย่างมาก แล้วข้อที่สามนะครับคือ ช่องจอดรถเนี่ยมีขนาดเล็กไม่เหมาะสมสำหรับรถที่มีโครงใหญ่ หรือว่ารถที่ มีลักษณะที่ใหญ่ และส่วนที่สี่นะครับ คือเวลาที่ รถออกเนี่ย อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุได้ หรือมีการชนท้ายกันได้ทำให้รถคันที่อยู่ข้างหลังนะครับ เกิดความเสียหายได้ครับ
ค่ะ ประโยชน์ที่เราได้รับจากการที่เราสร้างโดมแล้วนะคะ คือ หนึ่ง ช่วยถนอมรถของนักศึกษาได้ค่ะ หากนักศึกษามีพื้นที่ในการจอดรถมากเพียงพอนะคะ นักศึกษาจะได้ไม่ต้องไปจอดที่ใต้ร่มไม้ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าไปจอดที่ใต้ร่มไม้แล้วนะคะ บางครั้งลมเนี่ยพัดกิ่งไม้ตกลงมาใส่รถของนักศึกษาจะเกิดทำให้เสียหายได้ค่ะ สอง เมื่อเราตีเส้นนะคะ ให้มีพื้นที่ที่กว้างมากพอนะคะ จะทำให้นักศึกษามีพื้นที่ที่จอดมากขึ้นค่ะ สาม สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ถ้าหากเส้นของเราเนี่ยกว้างและมีพื้นที่ที่ใหญ่นะคะจะทำให้การสัญจรไปมาของรถนักศึกษาเนี่ย สะดวกค่ะและไปได้ง่ายค่ะ สี่ ลดอุบัติเหตุนะคะ อย่างที่บอกไปเลยค่ะ ถ้าเรามีพื้นที่กว้าง มีพื้นที่ที่ใหญ่พอที่ให้นักศึกษาได้จอดรถมากขึ้นนะคะ การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยถือว่าน้อยมากเลยค่ะ
จากการที่พวกเราได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ พวกเราจะทำการปรับปรุงโรงจอดรถใหม่ โดยการเทพื้นคอนกรีต ทาสีเสา และทาสีโรงจอดรถ ปูหลังคาใหม่ ค่าใช้จ่ายโดยรวมนะครับ พวกเราประมาณไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น บาท โดยจัดแจงได้ดังนี้ครับ ทาพื้นคอนกรีตใหม่ประมาณ หนึ่งแสน บาท ทาสี เสา และล็อกจอดประมาณ ห้าพัน บาท <coughs> ปูหลังคาใหม่ ประมาณ หนึ่งแสน บาท และที่สำคัญนะครับ ค่าแรงงานหรือค่าคนงาน ค่าค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
ครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างโรงรถเพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นการสร้างใต้ต้นก้ามปูนะครับ โดยจะเป็นสร้างในรูปแบบของเพิงหมาแหงนนะครับ มีงบประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท แจกแจงได้ก็คือ ปูพื้นด้วยถนนคอนกรีต ห้าหมื่น บาทนะครับ เสาหรือคานค้ำนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และหลังคา หนึ่งแสน บาท และค่า นายหน้าหรือ ค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ห้าหมื่น บาทครับ
ค่ะ จากที่ทุกท่านได้รับฟังและรับชมไปแล้ว ทุกท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า ลักษณะเพิงหมาแหงนนี้เป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกท่านไปคลายข้อสงสัยกันค่ะ โดยเรานะคะมี inspiration สถานที่จอดรถมาจากบริเวณแห่งนี้เองค่ะ ซึ่งบริเวณโรงจอดรถนี้นะคะ จะตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างตึกคณะมนุษยศาสตร์ และหอสมุดของเรานั่นเองค่ะ เชิญทุกท่านไปรับชมกันเลยค่ะ
ทาสีเสา และรองที่จอด
ค่ะ และพวกเราขอจบการนำเสนอโครงการเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ